โอเคทุกคนตอนนี้เราต้องพูดเบาๆนะเพราะตอนนี้พี่วาฬว่าร้านคีบน่าจะพลาดแล้วนะทุกคน พี่ชาว่าพลาดอะไร
อืม
เมื่อกี้เห็นเลย อันนี้มันคาป่องไว้พนักงานเขา น้องเขาจดสต็อกอยู่แพนไปดูดิ แพนไปดู แพนน้องจดสต็อกอยู่
อืม
น้องเขาเอาคาเองหรือเปล่าเราลืมอ่ะเออ
<laughs> ไม่ใช่หรอก
ฮะ
เร็วๆเถอะ <laughs> เราน่ะเร็วๆเถอะควักอะไรตังค์ก็เยอะไม่หัดใช้
<laughs> ใช้ดิใช้บ้างตังอ่ะเดี๋ยวมันจะบูดนะทุกคน มีแค่นี้แหละ
ทั้งชีวิตอะนะ
<laughs> นั่นแหละตังเหรียญยังหล่นเลย ผมไม่อยากพลาดเองอ่ะ
<laughs> เอาอะไร
ผมให้คุณก่อน สองเหรียญ
ทำไมอยากเล่นเองไม่ใช่เหรอ ให้ผมเล่นทำไม
ผมไม่อยากเสียหน้า คุณไม่เห็นเหรอว่า มันอะ ติดกัน
อือหือ
เออแล้วคุณจะเอาออกยังไง
ลองดู
อ่ะ <laughs> มันไม่คีบด้วย
<coughs>
เฮ้ยไออะไร
เจ็บคอ
ร้านคีบพลาดแล้วนะ เอาไว้ยังไง เอาละทุกคนอุ๊ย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 อ่าเฮ้ย อุ๊ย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  อุ๊ย พลาดแล้วเนาะ
อะไร
ใคร
เราเนี่ย
ใคร ลองทีดิ
พี่วานไม่เล่นเหรอก็อยากลองด้วยเหรอ
ว่า
ฮะ
ลองดูลองดูอีกทีอ่านี่นะนี่นะ สามสามนะนี่นะคาเลยนะ ร้านคีบพลาดแล้ว พลาดแล้ว กดลงไปเลยไม่ได้เหรอทั้งทิ้งป่องอ่ะ
ไม่ได้เลย
ฮะ
เมื่อกี้ลองแล้วไงหมุนหมุนโดนปองก่อน
เอามา หมุนเลยนะอ่าหมุนโดนป่องนะละเอียดนะเนี่ยคุณอ่ะโอ้โห โอ้โห
อืมโล่งๆดูโล่งๆ
พลาดแล้ว
<laughs> โล่งๆ
พลาดแล้ว
โล่งๆก็ไม่คีบ
ฮะ
โล่งๆก็ไม่คีบ โอ้ลง
<laughs> พลาดแล้วเนอะ
ไม่ขนาดโล่งๆนั้น
พลาดไหม
ฮะ
พลาดไหม
ไม่รู้ไม่บอก
ฮะ
ไม่เอา
ใครพลาดตอนนี้ใครพลาด
เอานี่แหละ
เราเหลืออีกสองเหรียญทำไงเนี่ย
เฮ้ยแล้วหมด
เฮ้ยเราเรียนเราเล่นตู้เดิมเลยนะทำไมมันช่วยอย่างนี้วะ
ไม่ต้อง ไหนไม่รู้
เฮ้ยครับ พี่จ๊าบ
ครับ
ก็รู้ว่ามันไม่คีบเลย หยอดทำไมวะ
เฮ้ยไม่ใช่เหรียญผม
อ๋อ พี่ช้าบครับ
ครับ ตีเผื่อมันจะคีบก็ได้ ตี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 
เหมือนเขาขุดบ่อล่อปลาเลย นี่เพลงมาแล้วว่าแสดงว่าอาจจะโชคดีนะ <laughs>
เหมือนท่าเดิมเลย
ถาม ถามพี่เขาก่อนไหมว่าตู้เสียไหม
ฮะเสียเขาจะเปิดเหรอ
เฮ้ยอาจจะเสีย อันนี้ตู้เสียป่ะครับ ไม่เสีย
เห็นไหม
แต่มันไม่คีบเฉยๆไม่เสียใช่ไหม
เห็นไหมเสียถ้าเสียเขาจะเปิด
ตู้ไม่เสีย ยังจะหยอดอีกเหรอ
เขาไม่ใช่เรียนผม ไม่ใช่เรียนผม
เหมือนคุณแค้นผมอะ อันเนี้ยเหมือนคุณอะจะเอาคืนผมอะ แรกๆคุณดูปกป้องผมอะ
ไอ้ผมเมื่อวานตักตักปลาทำอะไรกับผมไว้อะ
อันนี้รู้สึกเหมือนเหมือนคุณอินจริงอะ
ไอ้ส่วนตัวเลย
ฮะ
ส่วนตัว
เนี่ยเหรอ
ได้ <laughs> ส่วนตัวเลย
ลุกลุกเลย โอเคทุกคนพลาดละ พลาดสองต่อด้วย พลาดอย่างแรกคือ พี่วาฬอ่ะพลาดละ พลาดอย่างที่สองคือพี่วาฬก็พลาดที่ให้พี่ชาร์ปเล่นอีก พลาดคูณสองเด้งเลย ทุกคน ครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พลาดแล้ว โอเคพี่ชาร์ปตอนนี้เรากลับมานะอ่าเรามาเฉลยเลยนะ
ใช่ ว่า
เกิดอะไรขึ้นพี่ชาร์ปมาพี่ชาร์ปอธิบายหน่อยเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจผิดอ่ะ
นะ
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะดูจากขาปกติไอ้นี้ขาที่
อ่า
ไม่ปกตินะ
อ่า
ขาปกติ
ขาปกติจะเป็นแบบนี้อ่านี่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  ไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อะไรหาย
เห็นไหม มันอ้าออก
มันอ้าออกผิดปกติ
กว่าผิดปกติ เพราะว่า
เออ
น็อตแกนกลางที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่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 ยอย่างเงี้ย
นี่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 น็อตแกนกลางตรงนี้นะ
น็อตอย่างเงี้ยน็อตตรงเนี้ย
พี่ชาร์ปนี่นี่นี่
นี่
ก็นี่ไง
อันนี้มันมีอยู่แล้ว
ตรงนี้หมายถึงว่าน็อตแกนกลางตรงนี้นี่นี่
อ๋อ
นี่ มันหายไปนะ
นี่ มันหายไป
มันเลยทำให้
มันก็จะอ้าอย่างเงี้ย
นี่นะถ้าเกิด
ไม่มีแรงดึงไง
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติไม่รู้ใช่ไหม
มันดึงขึ้นไม่ได้ ใช่
เขาก็ดูไม่ออกใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่พี่ชาร์ปดูออกนะ
ดูออก
อ่าแล้วตอนนี้นะน้องเขาก็คืนเหรียญให้พี่วาฬแล้วนะ
ใช่ไหน
อ่านี่นะ ห้าสิบ เราได้คืนละ
<laughs> ได้ขึ้นแล้ว
นี่เป็นไงเราดีนะอะไร
เอามาดิ
เอาไปไหน
เอามาดิ
เอาไปไหนอย่าบอกนะเอาไปเอาไปหยอดตู้เดิมอีกอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้
นี่เลวเลยนะ
เก็บไว้เก็บไว้
เอาเก็บไปก่อนแล้วเงินพี่วาฬไม่เหรอ
มา ฮะ เออไม่เป็นไรหรอกเหมือนกัน
โอเค อ่า สรุปว่าเสียนะ อ่า
เสีย
อ่า เราวิเคราะห์เมื่อกี้ก็คือเราวิเคราะห์แล้วเราบอกน้อง น้องบอกไม่เสีย แต่ตอนนี้สรุปใครเป็นช่างอ่ะ <laughs> พี่ชาร์ปรู้มากกว่าน้องเองนะ
ฮะ รู้สิ
รู้มากกว่าพนักงานเองนะ
ก็ต้องรู้สิ
<laughs> เออว่ะเจ๋งว่ะโอเคงั้นไปเนาะไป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 ตอนนี้ร้านไม่ได้พลาดนะ
อ่ะไป เอาไปฮะ
เราอ่ะก็ไม่ได้พลาดละ
อ่า
ตอนแรกเกือบพลาดแล้วเพราะพลาดเพราะคุณนั่นแหละ
ผมผมไม่ได้พลาดหรอกผมมารู้อยู่แล้ว
ชั่วจริงๆเลย
แต่ไม่ได้ตั้งผมไง
<laughs> ชั่วจริงๆเลยไปไปไป
ไป